พามาชมไก่อายุประมาณสามเดือนนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมเรื่อยๆนะครับมีหลายล็อกนะครับ ชุดนี้เป็นเขาลือลั่นแม่ไปเยซิ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้เจ็ดตัวนะครับ เป็นเยียเทาๆนะครับ เจ็ดตัว จะพาชม แต่ละล็อกว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ จะออกเป็นเยียเทาเยอะนะครับเพราะพ่อเขาออกเป็นสีเทานะครับ ล็อกนี้เดี๋ยวกำลังจะให้อาหารนะครับ เดี๋ยวพาชมทีละทีละล็อกทีละล็อก ตอนนี้ก็มีประมาณ เกือบเกือบสองร้อยตัวนะรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ล็อกที่สี่นะครับ ก็ชุดนี้จะออกมาพร้อมกันแล้วนะครับ ชุดนี้จะให้ออกมาเป็นเยียเทากับเยียดำนะครับ แขอายุประมาณ สามเดือนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเลยยังไม่เอาไปปล่อยนะครับ น่าจะรออีกสัก สี่เดือนนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็น ข้าวเปลือกผสมหัวอาหารนะครับ อย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถ้าเป็นชุดเล็กก็ ก็จะมีพวกหมูอาหารหมูนมผสมบ้างนะครับ เพื่อขยายโครงสร้าง แต่พอมารุ่นนี้ก็นะครับ จะมีอาหารไก่รุ่นกับข้าวเปลือกนะครับ ก็ฝากติดตามช่องอุดมศักดิ์เสริมฟาร์มนะครับยังมีหลายล็อกนะเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ล็อกที่ห้านะครับ <coughs> ชุดนี้จะออกมาพร้อมกันนะประมาณ สิบแม่นะที่ออกมานะครับ จะเป็นชุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีเยียนะครับ แม่เป็นเยียซิ่งพ่อเป็นเขาลือลั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกล็อกหนึ่ง ล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวให้อาหารไก่ก่อนนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ ล็อกนี้นะครับจะ สังเกตแล้วจะตัวไม่เท่ากันนะครับ พอดีเป็นไก่ที่ จิกกันมีแผลบ้างนะครับ แล้วก็ ก็เลยเอามารักษารวมไว้ล็อกนี้นะครับ ตรง ตรงปีกนะครับเห็นไหมครับจะมีแผลนะบางทีเขากัดกันนะครับ เป็นแผล ตรงคอ ตอนนี้ตอนเด็กตัวนี้ตอนเด็กๆนะป่วยนะครับ แต่ภาษาตอนนี้หายนะ นะครับ ก็ จะรวมๆนะหลายรุ่นนะ ส่วนใหญ่เป็นเยียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเยีย จะมีเยียดำเยียเทานะครับ ส่วนใหญ่จะออกไปสองสีนี้นะครับพ่อเป็นสีเทา แม่เป็นเยียดำนะครับ ก็จะมี สีออกสาๆบ้างนะครับตัวนี้ สามแบบเยียๆนะครับ ล็อกข้างๆนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาชมลูกเจี๊ยบบ้างนะครับอนุบาลนะอันนี้เป็นไก่ประมาณ สองเดือนถึงสามเดือนนะครับก็ รวมๆแล้วก็ร้อยกว่าตัวนะครับ ก็ฝากติดตามช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะลงให้ดูนะครับวันนี้เอาให้มาชมนะครับไก่อายุสองเดือนถึงสามเดือนนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับช่องอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ